การศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อทำความเข้าใจและสามารถนำไปปฏิบัติได้ถูกต้องนั้น ควรที่จะเริ่มต้นตั้งแต่ต้นพุทธกาล หมายถึงเรียนรู้ตั้งแต่ว่าพระพุทธเจ้าประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญอย่างไรจึงบรรลุ และทรงบรรลุอะไร หลังจากที่ทรงบรรลุแล้วตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ทรงสอนอะไรแก่ใคร และคำสอนเหล่านั้นประกอบด้วยอะไรบ้าง ซึ่งเมื่อกล่าวดังนี้ก็จะสามารถกล่าวได้ว่า สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็คืออริยสัจสี่และทรงนำมาสอนให้แก่ปัญจวัคคีย์ครั้งแรก นั่นก็คือธรรมจักกัปปวัตตนสูตร มีผลทำให้พระปัญจวัคคีย์บรรลุธรรม และสูตรที่สองคืออนัตตลักขณสูตร มีผลทำให้พระปัญจวัคคีย์ทั้งปวงบรรลุเป็นพระอรหันต์ และตลอดระยะเวลา3 เดือน พระพุทธองค์ก็ทรงแสดงและอธิบายทำให้พระอื่นๆ เช่นพระยสะเป็นต้น บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดถึง 60 รูป นี่แหละเรียกว่าเป็นหลักการสำคัญ เป็นการวางแบบแผนที่จะเผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า นั่นก็คือธรรมจักกัปปวัตตนสูตร อนัตตลักขณสูตร ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา เมื่อเราศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ควรที่จะมาเริ่มต้นตรงนี้ให้กระจ่างชัด เมื่อสามารถที่จะเข้าใจแจ่มแจ้งตรงนี้แล้ว ก็จะสามารถเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าในสูตรถัดๆไปนั้นโดยที่ไม่ยาก